insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News เปิดโทษนำเข้ากัญชากัญชงแต่ละชาติ เกาหลีใต้ จำคุก ห้า ปี และห้ามเข้าประเทศอีก เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เตือนประชาชนคนไทย ห้ามนำเข้า กัญชา กัญชง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของพืชชนิดดังกล่าวไปยังต่างประเทศ ยืนยันรัฐบาลปลดล็อกกัญชา กัญชง เพื่อประโยชน์ทางด้านการแพทย์และเศรษฐกิจ ซึ่งมีผลบังคับใช้ในประเทศไทยเท่านั้น ขอให้ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์หรือยาที่มีส่วนผสมของกัญชา ตลอดจนมีส่วนต่างๆของกัญชา กัญชง ในครอบครอง ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ตรวจสอบกฎหมายของประเทศปลายทาง เกี่ยวกับข้อกำหนด การอนุญาต ข้อห้ามโดยละเอียด หากพกติดตัวไป จะได้รับโทษ โดยทางกระทรวงการต่างประเทศ ได้รวบรวมข้อมูลดังนี้อินโดนีเซีย ปรับขั้นต่ำ หนึ่งพัน ล้านรูเปีย โทษจำคุก ห้า ปี ถึงตลอดชีวิต หรือโทษสูงสุดประหารชีวิต ประเทศญี่ปุ่น โทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี กรณีนำเข้าหรือส่งออก และโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี และปรับไม่เกิน สาม ล้านเยน ในกรณีจำหน่าย ประเทศเวียดนาม โทษปรับ ห้า ล้าน ถึง ห้าร้อย ล้านดองเวียดนาม โทษจำคุกตลอดชีวิต หรือโทษสูงสุดประหารชีวิต เนปาล โทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง เดือน ถึง สิบ ปี โทษปรับ สองพัน ถึง เก้าแสน รูปี ประเทศเกาหลีใต้ โทษจำคุก ห้า ปีขึ้นไป หรือตลอดชีวิต กรณีลักลอบนำเข้า โทษจำคุกอย่างน้อย หนึ่ง ปี ในกรณีปลูกหรือจำหน่าย โทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปี และถูกเนรเทศห้ามเดินทางเข้าเกาหลีใต้อีก กรณีครอบครองหรือเสพ สิงคโปร์ โทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์ หรือทั้งจำทั้งปรับ ในกรณีครอบครองหรือเสพ มีโทษประหารชีวิต ในกรณีลักลอบค้า นำเข้าหรือส่งออก โทษจำคุก ห้าถึงสิบสี่ ปี หรือปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ประเทศจอร์แดน อิรัก ปาเลสไตน์ โทษอย่างรุนแรงตามกฎหมายท้องถิ่น ในกรณีครอบครองหรือเสพ ประเทศบรูไน โทษจำคุกอย่างต่ำ ยี่สิบ ปี สูงสุด สามสิบ ปี และโบย สิบห้า ครั้ง หรือโทษถึงขั้นประหารชีวิต ในกรณีลักลอบนำเข้า กัมพูชามีโทษปรับ หนึ่งร้อย ล้านเรียล โทษสูงสุดจำคุกตลอดชีวิต ประเทศออสเตรเลีย โทษจำคุกและปรับในกรณีนำเข้ากัญชา หมายเหตุ บุคคลทั่วไปสามารถนำเข้ากัญชงได้เฉพาะบางรายการ และประเทศเซเนกัล โกติวัว ปูกินาฟาโซ กินี กินีบิซาว มาลี แกมเบีย เซียราลีโอน โตโก กาบอง กาบูเวดี ไลบีเรีย ไนเจีย โทษตามกฎหมายประเทศนั้นๆ ทั้งจำคุกและปรับ นอกจากกัญชากัญชงแล้ว ขอให้ประชาชนคนไทยระมัดระวังการรับฝากสิ่งของผิดกฎหมายเข้าไปในประเทศต่างๆด้วย ห้ามรับฝากสิ่งของจากผู้อื่นโดยเด็ดขาด แม้กระทั่งญาติพี่น้อง ขอให้ตรวจสอบสิ่งของที่ฝากอย่างละเอียด เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งแต่ละประเทศกำหนดโทษไว้อย่างชัดเจน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ย้ำชัดหลังจากที่ประมวลกฎหมายยาเสพติดบังคับใช้ ขอให้ผู้บริหารส่วนราชการทุกท่าน ทำความเข้าใจกฎหมายใหม่ ร่วมกันขับเคลื่อน สร้างความพร้อม มีแผนขั้นตอนในการทำงาน ติดตามแก้ไขปัญหาในระยะเปลี่ยนผ่านกฎหมาย นำประมวลกฎหมายยาเสพติดไปใช้อย่างเป็นรูปธรรม มีความชัดเจน นางสาวรัชดากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ